เด็ก6 ขวบกรีดร้องดังลั่นในสนามโรงเรียนยามบ่าย เสียงแหลมนั้นฉีกความเงียบของหมู่บ้านเล็กๆ แดดร้อนแผดเผาผิวหนังจนรู้สึกแสบ กลิ่นดินแห้งผสมฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศ โรงเรียนเก่าตั้งตระหง่านกลางหมู่บ้านชายทะเล กำแพงปูนเก่าสีลอกร่อนเต็มไปด้วยรอยแตก เด็กๆวิ่งเล่นหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แต่เด็กหญิงตัวน้อยยืนนิ่งชี้ไปที่พื้น นิ้วเล็กๆสั่นเทาชี้ช่องกระเบื้องแตก ทุกคนหยุดมองตามทิศทางที่เธอชี้ ครูประจำชั้นรีบวิ่งมาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ช่องกระเบื้องนั้นดูธรรมดาแต่แปลกประหลาด มันอยู่ในมุมสนามที่ไม่มีใครสนใจ หญ้าขึ้นรกปกคลุมขอบกระเบื้องที่ชำรุด เด็กหญิงพูดว่าเธอเห็นอะไรบางอย่าง เสียงของเธอสั่นเหมือนใบไม้ในพายุ ครูคุกเข่าลงมองช่องนั้นด้วยความสงสัย กลิ่นเหม็นเน่าลอยขึ้นมาจางๆ มันไม่ใช่กลิ่นดินหรือกลิ่นหญ้าแห้ง ครูรู้สึกหนาวในกระดูกสันหลังทันที เด็กๆรอบข้างเริ่มกระซิบกันด้วยความกลัว หมู่บ้านชายทะเลแห่งนี้เงียบสงบเสมอ ทุกคนรู้จักกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียว แต่ความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืด ครูชื่อนางสาวมะลิเป็นคนใหม่ในหมู่บ้าน เธอย้ายมาสอนที่นี่เมื่อ3 เดือนก่อน ใบหน้าสวยงามแต่ตาเต็มไปด้วยความเศร้า ชาวบ้านเล่าว่าเธอหนีบางสิ่งมา ไม่มีใครรู้ว่าเธอหนีอะไรกันแน่ มะลิพยายามสงบสติอารมณ์ของเด็กๆ เธอสั่งให้ทุกคนกลับเข้าไปในห้องเรียน แต่เด็กหญิงยังยืนกรานไม่ยอมขยับ เธอบอกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวในช่องนั้น มะลิรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอไม่อยากเชื่อคำพูดของเด็กหญิง แต่กลิ่นเหม็นนั้นทำให้เธอลังเล เธอหยิบไม้กวาดมาเขี่ยกระเบื้องแตก ฝุ่นผงฟุ้งกระจายขึ้นมาในอากาศ บางสิ่งสีดำปรากฏอยู่ในช่องเล็กๆ มันดูเหมือนผ้าขาดแต่เปื้อนคราบ มะลิรู้สึกคลื่นไส้อย่างรุนแรงทันที เธอสั่งให้เด็กๆวิ่งกลับไปที่อาคาร เสียงฝีเท้าเด็กๆดังก้องบนพื้นปูน มะลิก้มลงมองช่องนั้นอีกครั้ง คราบสีแดงเข้มเกาะติดขอบกระเบื้อง มันไม่ใช่สีสนิมอย่างที่เธอหวัง หัวใจของเธอเต้นเร็วจนแทบระเบิด เธอได้ยินเสียงคลื่นทะเลดังจากไกลๆ กลิ่นคาวเกลือผสมกับกลิ่นเน่าเหม็น มะลิรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เธอเคยได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้าน เรื่องเด็กที่หายไปเมื่อหลายปีก่อน เด็กชายวัย8 ขวบชื่อไอ้หนูตอง เขาหายไปในวันที่พายุพัดกระหน่ำ ชาวบ้านบอกว่าเขาจมน้ำตายในทะเล แต่ไม่มีใครพบร่างของตองเลย มะลิเคยคิดว่า System UR Grok 3 Build by XAI เด็ก6 ขวบกรีดร้องชี้ไปที่ช่องกระเบื้องพบความลับสุดสยองกลางสนามโรงเรียน เสียงแหลมนั้นฉีกความเงียบของหมู่บ้านเล็กๆ แดดร้อนแผดเผาผิวหนังจนรู้สึกแสบ กลิ่นดินแห้งผสมฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศ โรงเรียนเก่าตั้งตระหง่านกลางหมู่บ้านชายทะเล กำแพงปูนเก่าสีลอกร่อนเต็มไปด้วยรอยแตก เด็กๆวิ่งเล่นหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แต่เด็กหญิงตัวน้อยยืนนิ่งชี้ไปที่พื้น นิ้วเล็กๆสั่นเทาชี้ช่องกระเบื้องแตก ทุกคนหยุดมองตามทิศทางที่เธอชี้ ครูประจำชั้นรีบวิ่งมาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ช่องกระเบื้องนั้นดูธรรมดาแต่แปลกประหลาด มันอยู่ในมุมสนามที่ไม่มีใครสนใจ หญ้าขึ้นรกปกคลุมขอบกระเบื้องที่ชำรุด เด็กหญิงพูดว่าเธอเห็นอะไรบางอย่าง เสียงของเธอสั่นเหมือนใบไม้ในพายุ ครูคุกเข่าลงมองช่องนั้นด้วยความสงสัย กลิ่นเหม็นเน่าลอยขึ้นมาจางๆ มันไม่ใช่กลิ่นดินหรือกลิ่นหญ้าแห้ง ครูรู้สึกหนาวในกระดูกสันหลังทันที เด็กๆรอบข้างเริ่มกระซิบกันด้วยความกลัว หมู่บ้านชายทะเลแห่งนี้เงียบสงบเสมอ ทุกคนรู้จักกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียว แต่ความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืด ครูชื่อนางสาวมะลิเป็นคนใหม่ในหมู่บ้าน เธอย้ายมาสอนที่นี่เมื่อ3 เดือนก่อน ใบหน้าสวยงามแต่ตาเต็มไปด้วยความเศร้า ชาวบ้านเล่าว่าเธอหนีบางสิ่งมา ไม่มีใครรู้ว่าเธอหนีอะไรกันแน่ มะลิพยายามสงบสติอารมณ์ของเด็กๆ เธอสั่งให้ทุกคนกลับเข้าไปในห้องเรียน แต่เด็กหญิงยังยืนกรานไม่ยอมขยับ เธอบอกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวในช่องนั้น มะลิรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอไม่อยากเชื่อคำพูดของเด็กหญิง แต่กลิ่นเหม็นนั้นทำให้เธอลังเล เธอหยิบไม้กวาดมาเขี่ยกระเบื้องแตก ฝุ่นผงฟุ้งกระจายขึ้นมาในอากาศ บางสิ่งสีดำปรากฏอยู่ในช่องเล็กๆ มันดูเหมือนผ้าขาดแต่เปื้อนคราบ มะลิรู้สึกคลื่นไส้อย่างรุนแรงทันที เธอสั่งให้เด็กๆวิ่งกลับไปที่อาคาร เสียงฝีเท้าเด็กๆดังก้องบนพื้นปูน มะลิก้มลงมองช่องนั้นอีกครั้ง คราบสีแดงเข้มเกาะติดขอบกระเบื้อง มันไม่ใช่สีสนิมอย่างที่เธอหวัง หัวใจของเธอเต้นเร็วจนแทบระเบิด เธอได้ยินเสียงคลื่นทะเลดังจากไกลๆ กลิ่นคาวเกลือผสมกับกลิ่นเน่าเหม็น มะลิรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เธอเคยได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้าน เรื่องเด็กที่หายไปเมื่อหลายปีก่อน เด็กชายวัย8 ขวบชื่อไอ้หนูตอง เขาหายไปในวันที่พายุพัดกระหน่ำ ชาวบ้านบอกว่าเขาจมน้ำตายในทะเล แต่ไม่มีใครพบร่างของตองเลย มะลิเคยคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่า ตอนนี้เธอไม่แน่ใจในความคิดนั้น ช่องกระเบื้องนั้นเหมือนปากของความลับ มันกำลังจะเล่าบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว มะลิหยิบโทรศัพท์ออกมาด้วยมือสั่น เธอกดเบอร์ตำรวจด้วยความลังเล สายลมพัดแรงขึ้นพาเอาฝุ่นฟุ้งกระจาย กลิ่นเน่านั้นรุนแรงขึ้นทุกขณะ เด็กหญิงยังยืนมองด้วยตาแดงก่ำ เธอพูดว่าเห็นเงาดำในช่องนั้น มะลิรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ เสียงนกทะเลร้องดังจากท้องฟ้า มันเหมือนเสียงร้องไห้ของวิญญาณ มะลิรู้ว่าเรื่องนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง หมู่บ้านเงียบสงบจะไม่เหมือนเดิม บางสิ่งถูกฝังไว้ใต้กระเบื้องนั้น มันรอคอยการเปิดเผยมานานหลายปี มะลิได้ยินเสียงรถตำรวจจากไกลๆ ฝุ่นแดงลอยฟุ้งตามล้อรถที่มา ตำรวจสองนายลงจากรถด้วยความรีบร้อน พวกเขามองช่องกระเบื้องด้วยสีหน้าตึงเครียด มะลิรู้สึกหนาวเย็นถึงกระดูกสันหลัง กลิ่นนั้นรุนแรงจนแทบทนไม่ไหว ตำรวจคนหนึ่งหยิบไฟฉายมาส่องช่อง แสงสว่างเผยให้เห็นบางสิ่งน่าสยดสยอง มันไม่ใช่ผ้าขาดอย่างที่คิด กระดูกสีขาวโผล่ออกมาจากดิน มะลิถอยหลังด้วยความตกตะลึง เด็กหญิงร้องไห้จับมือมะลิแน่น ตำรวจสั่งให้ทุกคนถอยห่างออกไป เสียงวิทยุตำรวจดังกรอบแกรกในอากาศ มะลิรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น นี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ความลับใต้กระเบื้องกำลังจะถูกเปิดเผย หมู่บ้านนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิม ฝนเริ่มปรอยลงมาในหมู่บ้านชายทะเล ลมเย็นพัดพากลิ่นคาวเกลือเข้ามา มะลิยืนมองตำรวจขุดช่องกระเบื้องแตก ดินเปียกชื้นเกาะติดรองเท้าของเธอ กลิ่นเน่าเหม็นยังลอยฟุ้งในอากาศ เสียงจอบกระทบดินดังก้องในหู เด็กหญิงตัวน้อยถูกพาไปที่อาคาร แต่สายตาเธอยังจับจ้องที่ช่องนั้น มะลิรู้สึกหนาวเย็นในกระดูกสันหลัง ตำรวจพบกระดูกเพิ่มขึ้นในดินเปียก มันไม่ใช่แค่ชิ้นเดียวที่ฝังอยู่ กระดูกเล็กๆดูเหมือนของเด็ก มะลิได้ยินเสียงกระซิบจากชาวบ้าน พวกเขามุงดูด้วยสีหน้าหวาดกลัว บางคนพูดถึงไอ้หนูตองอีกครั้ง เรื่องเล่าของเขากลับมามีชีวิต มะลิรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากไกลๆ เงาดำเคลื่อนไหวที่มุมตาของเธอ เธอหันไปแต่ไม่เห็นอะไรเลย ลมพัดแรงขึ้นทำให้ใบไม้สั่นระรัว ตำรวจคนหนึ่งตะโกนพบถุงผ้าเก่า มันถูกฝังลึกใต้กระเบื้องแตก ถุงผ้าขาดเปื้อนคราบสีแดงเข้ม มะลิรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ตำรวจเปิดถุงด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ข้างในมีเสื้อผ้าเด็กชิ้นเล็กๆ มันเปื้อนดินและคราบที่แห้งกรัง มะลิจำได้ว่าเคยเห็นเสื้อนั้น มันเหมือนเสื้อที่ตองใส่ในภาพเก่า ภาพที่ชาวบ้านเก็บไว้ในความทรงจำ มะลิรู้สึกคลื่นไส้พุ่งขึ้นในท้อง เธอถอยหลังจนเกือบสะดุดหิน เสียงคลื่นทะเลดังก้องจากชายฝั่ง มันเหมือนเสียงร้องของวิญญาณบางดวง ตำรวจสั่งปิดพื้นที่รอบสนามโรงเรียน ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนร้องไห้ด้วยความตกใจ บางคนกระซิบถึงคำสาปเก่าแก่ มะลิได้ยินชื่อตองดังซ้ำๆ แต่มีชื่ออื่นที่ทำให้เธอสะดุ้ง ชื่อของครูเก่าที่หายไปนาน ครูสมศักดิ์เคยสอนที่นี่เมื่อ10 ปีก่อน เขาหายไปในคืนที่พายุโหมกระหน่ำ ชาวบ้านบอกว่าเขาย้ายไปเมืองใหญ่ แต่ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย มะลิรู้สึกเหมือนมีเงาตามเธอ ทุกย่างก้าวทำให้ใจเธอเต้นแรง เธอเดินกลับไปที่ห้องพักครู พื้นไม้เก่าในห้องดังเอียดทุกอย่าง กลิ่นไม้ชื้นผสมกลิ่นน้ำมันตะเกียง มาลินั่งลงบนเก้าอี้ที่โยกเยก เธอหยิบสมุดบันทึกเก่าออกมา มันเป็นสมุดที่พบในห้องเก็บของ สมุดนั้นมีลายมือเขียนด้วยหมึกจาง ชื่อครูสมศักดิ์ปรากฏในหน้าสุดท้าย เขาเขียนถึงเด็กที่เขารักเหมือนลูก มาลิรู้สึกหนาวเย็นเมื่ออ่านต่อ ครูสมศักดิ์เขียนถึงความกลัวบางอย่าง เขาบอกว่ามีคนจับตาดูเขา มีเงาดำที่ตามเขาในยามค่ำ มาลิปิดสมุดด้วยมือที่สั่นเทา เธอได้ยินเสียงเคาะประตูดังเบาๆ หัวใจของเธอเกือบหยุดเต้นทันที เธอเดินไปที่ประตูด้วยความลังเล ไม่มีใครอยู่เมื่อเธอเปิดโซนี่ System. The story you provided in the artifact is gripping and sets up the tension perfectly for part 2. Below is the continuation of the narrative, maintaining the same location, tone, and style as requested, with vivid sensory descriptions and short, concise sentences to heighten the suspense. It escalates the mystery with unsettling clues and encounters, connecting logically to part 1 while leaving room for further developments in part 3 and 4. ฝนเริ่มปรอยลงมาในหมู่บ้านชายทะเล ลมเย็นพัดพากลิ่นคาวเกลือเข้ามา มาลิยืนมองตำรวจขุดช่องกระเบื้องแตก ดินเปียกชื้นเกาะติดรองเท้าของเธอ กลิ่นเน่าเหม็นยังลอยฟุ้งในอากาศ เสียงจอบกระทบดินดังก้องในหู เด็กหญิงตัวน้อยถูกพาไปที่อาคาร แต่สายตาเธอยังจับจ้องที่ช่องนั้น มาลิรู้สึกหนาวเย็นในกระดูกสันหลัง ตำรวจพบกระดูกเพิ่มขึ้นในดินเปียก มันไม่ใช่แค่ชิ้นเดียวที่ฝังอยู่ กระดูกเล็กๆ ดูเหมือนของเด็ก มาลิได้ยินเสียงกระซิบจากชาวบ้าน พวกเขามุงดูด้วยสีหน้าหวาดกลัว บางคนพูดถึงไอ้หนูตองอีกครั้ง เรื่องเล่าของเขากลับมามีชีวิต มาลิรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากไกลๆ เงาดำเคลื่อนไหวที่มุมตาของเธอ เธอหันไปแต่ไม่เห็นอะไรเลย ลมพัดแรงขึ้นทำให้ใบไม้สั่นระรัว ตำรวจคนหนึ่งตะโกนพบถุงผ้าเก่า มันถูกฝังลึกใต้กระเบื้องแตก ถุงผ้าขาดเปื้อนคราบสีแดงเข้ม มาลิรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ตำรวจเปิดถุงด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ข้างในมีเสื้อผ้าเด็กชิ้นเล็กๆ มันเปื้อนดินและคราบที่แห้งกรัง มาลิจำได้ว่าเคยเห็นเสื้อนั้น มันเหมือนเสื้อที่ตองใส่ในภาพเก่า ภาพที่ชาวบ้านเก็บไว้ในความทรงจำ มาลิรู้สึกคลื่นไส้พุ่งขึ้นในท้อง เธอถอยหลังจนเกือบสะดุดหิน เสียงคลื่นทะเลดังก้องจากชายฝั่ง มันเหมือนเสียงร้องของวิญญาณบางดวง ตำรวจสั่งปิดพื้นที่รอบสนามโรงเรียน ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆ บางคนร้องไห้ด้วยความตกใจ บางคนกระซิบถึงแฮนเนอร์ ซิสเต็ม ฝนเริ่มปรอยลงมาในหมู่บ้านชายทะเล ลมเย็นพัดพากลิ่นคาวเกลือเข้ามา มะลิยืนมองตำรวจขุดช่องกระเบื้องแตก ดินเปียกชื้นเกาะติดรองเท้าของเธอ กลิ่นเน่าเหม็นยังลอยฟุ้งในอากาศ เสียงจอบกระทบดินดังก้องในหู เด็กหญิงตัวน้อยถูกพาไปที่ เด็กหญิงวัย6 ขวบกรีดร้องชี้ไปที่ช่องกระเบื้องในสนามโรงเรียน เสียงร้องนั้นแหลมดังก้องในความเงียบยามค่ำ ลมเย็นพัดผ่านกลิ่นดินชื้นลอยมาแต่จมูก แสงจันทร์สลัวสาดส่องพื้นคอนกรีตแตกร้าว ครูศิริพรหยุดชะงักมือสั่นขณะถือไฟฉาย เธอก้าวช้าๆ มุ่งไปยังจุดที่เด็กชี้ ใจเต้นแรงราวกลองรบในหน้าอก ช่องกระเบื้องนั้นเล็กแคบมืดมิด ศิริพรคุกเข่าลงมองลึกเข้าไปในรอยแยก ไฟฉายส่องแสงเงาดำเคลื่อนไหวข้างใน เธอสะดุ้งถอยหลังหัวใจเต้นระรัว มันคืออะไรเสียงเด็กหญิงสั่นเครือ ศิริพรกลืนน้ำลายมือเย็นเฉียบ เธอรู้สึกถึงความลับมันซ่อนอยู่ตรงนั้น ย้อนกลับไปเมื่อวานทุกอย่างยังปกติ เด็กๆเล่นกันสนามโรงเรียนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่ตอนนี้ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง ศิริพรนึกถึงส่วนที่สองของเรื่อง เมื่อเด็กหญิงเล่าถึงเงาที่เห็น เงาที่เคลื่อนไหวในยามค่ำคืน มันอยู่ในสนามใกล้ช่องกระเบื้องนั้น ศิริพรไม่เชื่อตอนแรกคิดว่าเด็กจินตนาการ แต่รอยขีดข่วนบนพื้นทำให้เธอเริ่มสงสัย รอยนั้นคมลึกไม่เหมือนรอยธรรมดา เหมือนมีอะไรถูกฝังซ่อนไว้ใต้กระเบื้อง ศิริพรสูดลมหายใจมองเด็กหญิงด้วยความกลัว หนูเห็นอะไรในนั้นบ้าง เธอถามเบาๆ เด็กหญิงตัวสั่นน้ำตาคลอในตา มันขยับ มันมองหนูเสียงเด็กแผ่ว ศิริพรรู้สึกหนาวกระดูกสันหลังเย็นวาบ เธอหยิบก้อนหินเคาะกระเบื้องเบาๆ เสียงกรวงดังขึ้นเหมือนมีโพรงข้างล่าง ใจเธอเต้นแรงขึ้นความกลัวพุ่งถึงขีดสุด เธอต้องรู้ต้องเห็นด้วยตาตัวเอง ศิริพรหันไปหาเด็กหนูถอยไปก่อน เด็กหญิงวิ่งหนีไปยืนหลังต้นมะขาม ศิริพรใช้มือล้วงขอบกระเบื้องคมกริบ เลือดซึมจากนิ้วเธอไม่สนใจความเจ็บ กระเบื้องหลุดออกเผยโพรงมืดด้านล่าง กลิ่นเหม็นเน่าลอยขึ้นทำเธอแทบอาเจียน ไฟฉายส่องลงไปเห็นบางอย่างขยับ มันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ของธรรมดา เงาดำนั้นชัดขึ้นมีรูปร่างคล้ายคน ศิริพรกรีดร้องถอยหงายหลังลงพื้น ฝุ่นตลับอวนดินติดเต็มเสื้อผ้า เด็กหญิงร้องไห้วิ่งมาหาครู มันคืออะไร ครูเห็นไหมเด็กถาม ศิริพรพยักหน้ามองโพรงด้วยความหวาดกลัว เธอจำได้เรื่องเล่าจากครูเก่า เรื่องเด็กที่หายไปเมื่อ10 ปีก่อน เด็กชายตัวเล็กหายไปจากสนามนี้ ไม่มีใครพบร่างไม่มีใครรู้ความจริง ศิริพรตัวสั่นความคิดพุ่งเข้ามา หรือสิ่งในโพรงคือความลับที่ซ่อนไว้ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากด้านหลัง หันขวับไปไม่เห็นใครในเงามืด ลมพัดแรงขึ้นต้นไม้โยกไหวใบสั่น ศิริพรรู้สึกถึงสายตามันจ้องเธอ ใครอยู่ตรงนั้น เธอตะโกนเสียงสั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบ เด็กหญิงเกาะแขนครูแน่นจนเจ็บ มันตามหนูมา มันอยากให้หนูเห็น ศิริพรใจเต้นแรงมองไปรอบตัว เงาต้นไม้ยาวขึ้นราวกับยืดมือมา เธอคว้าไฟฉายส่องไปที่โพรงอีกครั้ง สิ่งนั้นหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่า แต่กลิ่นเน่ายังอยู่ลอยอบอวลในอากาศ ศิริพรรู้เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ เธอคิดถึงครูใหญ่เขารู้บางอย่าง เมื่อวานเขาดูแปลกหลบตาเธอตลอด เขาห้ามไม่ให้ใครเข้าใกล้สนาม บอกว่าเป็นพื้นที่อันตรายต้องซ่อมแซม ศิริพรกัดฟันมองโพรงด้วยความมุ่งมั่น เธอจะไม่หยุดจะขุดหาความจริง เด็กหญิงดึงแขนครูอย่าลงไป ศิริพรยิ้มบางมือลูบหัวเด็กเบาๆ ครูต้องรู้หนูรอตรงนี้ เธอบอก เธอหย่อนขาลงโพรงรู้สึกเย็นเยือก พื้นด้านล่างนุ่มเหมือนดินเปียกชื้น ไฟฉายส่องไปเห็นรอยขูดบนผนัง มันเหมือนรอยเล็บขูดจนเป็นร่องลึก ศิริพรใจสั่นนึกถึงเด็กชายที่หายไป หรือเขาอยู่ที่นี่ถูกฝังทั้งเป็น เธอได้ยินเสียงราวของหนักลากพื้น มันดังจากด้านล่างลึกเข้าไปในโพรง ศิริพรหยุดหายใจมองไปในความมืด บางอย่างเคลื่อนมาเงาดำใหญ่ขึ้น มันไม่ใช่คนแต่ก็ไม่ใช่สัตว์ ศิริพรกรีดร้องกระโดดออกจากโพรง เธอสะดุดล้มดินเปื้อนหน้าเต็มไป เด็กหญิงร้องไห้วิ่งหนีไปในเงามืด ศิริพรลุกขึ้นมองโพรงด้วยความหวาดกลัว สิ่งนั้นยังอยู่มันรอเธออยู่ข้างใน เธอรู้สึกถึงความชั่วร้ายมันลอยอยู่ในอากาศ ครูใหญ่รู้เรื่องนี้เขาต้องรู้แน่ ศิริพรหันหลังวิ่งไปที่อาคารโรงเรียน ประตูไม้เก่าสั่นเมื่อเธอผลักเข้าไป เสียงลั่นดังก้องในโถงทางเดินมืด กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดลอยคละคลุ้งจมูก เธอวิ่งไปที่ห้องครูใหญ่มือสั่นขณะเคาะ ครูใหญ่เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เธอตะโกน ไม่มีเสียงตอบมีเพียงความเงียบ ศิริพรผลักประตูมันเปิดออกช้าๆ ห้องว่างเปล่าเก้าอี้ล้มระเนระนาด บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเก่าเต็มไปด้วยฝุ่น ศิริพรหยิบมันขึ้นมือสั่นขณะเปิด ตัวอักษรเลือนรางเขียนด้วยลายมือสั่น มันไม่อยู่แล้วแต่อยู่ในนั้นตลอด ศิริพรอ่านต่อหัวใจเต้นแรงขึ้น สมุดเล่าถึงเด็กชายเขาไม่ได้หายไป เขาถูกซ่อนถูกฝังด้วยเหตุผลบางอย่าง ศิริพรปิดสมุดมองไปที่หน้าต่าง เงาคนยืนอยู่มองเธอจากด้านนอก เธอกรีดร้องถอยหลังชนกำแพง ไฟฉายตกพื้นแสงกระพริบก่อนดับ ความมืดกลืนกินห้องเย็นลงทันที ศิริพรรู้สึกถึงลมหายใจใกล้ใบหู อย่าบอกใครเสียงกระซิบดังขึ้น เธอหันขวับไม่เห็นใครในห้อง แต่รู้สึกถึงมันอยู่ไกลมาก ศิริพรวิ่งออกจากห้องขาแทบสุด โถงทางเดินยาวมืดมิดไร้แสง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังมาไกล มันเร็วขึ้นดังขึ้นราวกับไล่ล่า ศิริพรถึงประตูใหญ่ผลักมันสุดแรง แสงจันทร์สาดส่องเธอวิ่งออกสู่สนาม เด็กหญิงยืนรอร้องไห้อยู่ใต้ต้นมะขาม ครูมันตามมา มันออกมาแล้ว ศิริพรหันกลับมองไปที่อาคาร เงาดำยืนอยู่ตรงประตูที่เธอออกมา มันสูงใหญ่มองเธอด้วยตาไร้แวว ศิริพรจับมือเด็กวิ่งไปยังรั้วโรงเรียน ลมหายใจของเธอขาดเป็นห่วงๆ ความจริงใกล้เข้ามาแต่ยังไม่ชัดเจน ครูใหญ่รู้อะไรเขาซ่อนอะไรไว้ ศิริพรสาบานเธอจะค้นหาความจริง ไม่ว่าเงานั้นคืออะไรเธอจะเผชิญหน้า เด็กหญิงเกาะมือแน่นมองครูด้วยความหวัง ทั้งสองวิ่งต่อใต้แสงจันทร์ที่สลัว สนามโรงเรียนเงียบลงแต่ความลับยังอยู่ มันรออยู่ในโพรงรอวันถูกเปิดเผย ศิริพรวิ่งพาเด็กหญิงมุ่งหน้าสู่รั้วโรงเรียน ลมเย็นพัดแรงใบไม้ร่วงปลิวว่อน กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นเหงื่ออบอวลในอากาศ แสงจันทร์สลัวสาดส่องเงาดำที่ตามมา เด็กหญิงร้องไห้มือจับครูแน่น มันยังตามอยู่ครู มันไม่หยุด ศิริพรหันมองเงาดำเคลื่อนใกล้เข้ามา ใจเธอเต้นแรงราวกลองแตกในอก รั้วโรงเรียนอยู่ตรงหน้าสูงใหญ่ขวางทาง ศิริพรดึงเด็กหญิงกระโดดข้ามรั้วเก่า เหล็กสนิมคมบาดขาเป็นแผลยาว เลือดไหลซึมร้อนเผาที่ข้อเท้า ทั้งสองล้มกลิ้งลงบนพื้นหญ้าเปียก เสียงหอบดังลั่นผสมกับเสียงลม ศิริพรลุกขึ้นมองกลับไปที่สนาม เงาดำหยุดนิ่งยืนอยู่ตรงช่องกระเบื้อง มันมองเธอตาดำไร้แววส่องวาว ศิริพรตัวสั่นดึงเด็กหญิงให้ลุก หนูวิ่งต่ออย่าหยุดเด็ดขาด ทั้งสองวิ่งต่อถนนมืดทอดยาว ไฟถนนกระพริบสลับแสงและเงา กลิ่นยางมะตอยลอยขึ้นจากพื้นร้อน ศิริพรนึกถึงส่วนที่สามของเรื่อง เมื่อเธอพบสมุดบันทึกในห้องครูใหญ่ คำว่ามันอยู่ในนั้นตลอดยังติดใจ เด็กชายที่หายไปเขาไม่ได้ตาย สมุดบอกว่าเขาถูกซ่อนด้วยเหตุผลลึกลับ ศิริพรรู้สึกถึงความจริงมันใกล้เข้ามา แต่เงาดำนั้นมันคืออะไรกัน เด็กหญิงสะดุดหินก้อนเล็กขวางทาง ศิริพรประคองเด็กมองไปรอบตัว บ้านร้างข้างหน้าหน้าต่างแตกเป็นเสียง เธอตัดสินใจพาเด็กหญิงเข้าไปหลบ ประตูไม้ผุพังลงเมื่อผลัก ฝุ่นฟุ้งกระจายกลิ่นเน่าลอยคละคลุ้ง พื้นไม้ลั่นเอียดทุกย่างก้าวดังกอง ศิริพรปิดประตูดันโต๊ะเก่าขวางไว้ เด็กหญิงตัวสั่นนั่งกอดเข่ามุมห้อง ครู มันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่เด็กกระซิบ ศิริพรชูนิ้วแต่ริมฝีปากให้เงียบ เธอได้ยินเสียงลากยาวจากด้านนอก เหมือนเล็บขุดไม้ดังแหลมจนขนลุก แสงจะหลอดช่องส่องเงาบนกำแพง มันเคลื่อนช้าๆราวกับค้นหาเหยื่อ ศิริพรหยิบไม้เก่าจากพื้นห้องร้าง มือกำแน่นพร้อมเผชิญหน้าสิ่งนั้น แต่แล้วเสียงหยุดความเงียบกลับมา ศิริพรสูดลมหายใจมองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่มีอะไรเลยถนนว่างเปล่าเงียบสงัด เด็กหญิงร้องไห้มันหลอกเรามันรออยู่ ศิริพรนั่งลงมองเด็กด้วยความสับสน หนูรู้ได้ไงหนูเคยเห็นมันมาก่อน เด็กหญิงเงยหน้าน้ำตาไหลเป็นทาง มันอยู่ในฝันทุกคืนมันเรียกหนู ศิริพรใจหายความจริงเริ่มชัดขึ้น เด็กหญิงนี้รู้มากกว่าที่เล่า หนูเห็นอะไรหนูต้องบอกครู เด็กหญิงกลืนน้ำลายมือสั่นขณะพูด มันเป็นเขา เด็กชายที่หายไป ศิริพรชะงักหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ เด็กชายที่หายไปเมื่อ10 ปีก่อน หรือเขากลับมาในรูปแบบที่น่าสะพรึง ศิริพรนึกถึงสมุดตัวอักษรเลือนราง มันบอกถึงพิธีบางอย่างในสนาม ครูใหญ่รู้เรื่องนี้เขาเป็นส่วนหนึ่ง ศิริพรลุกขึ้นมองไปที่ประตู เราต้องกลับไปต้องเผชิญหน้ามืด เด็กหญิงส่ายหน้า มันอันตรายครูอย่าไป ศิริพรยิ้มบางมือลูบหัวเด็กเบาๆ ครูจะปกป้องหนูหนูต้องเชื่อครู ทั้งสองเดินออกจากบ้านร้างที่เย็นเยียบ ถนนมืดยิ่งขึ้นเมฆบดบังแสงจันทร์ กลิ่นฝนลอยมาหยดน้ำเริ่มตกกระทบ ศิริพรจูงมือเด็กเดินย้อนกลับสู่โรงเรียน ใจเธอเต้นแรงความกลัวผสมความมุ่งมั่น เมื่อถึงรั้วโรงเรียนทุกอย่างเงียบสงบ สนามว่างเปล่าช่องกระเบื้องปิดสนิท ศิริพรรู้สึกแปลกทุกอย่างเงียบเกินไป เธอเดินไปที่ช่องมือสั่นขณะสัมผัส กระเบื้องเย็นเฉียบราวกับเก็บความลับ เด็กหญิงยืนห่างมองครูด้วยความหวาดกลัว ศิริพรเคาะกระเบื้องเสียงโกลงดังอีกครั้ง เธอผลักมันออกโพรงมืดเผยตัวอีกหน กลิ่นเน่าลอยขึ้นรุนแรงกว่าครั้งก่อน ไฟฉายส่องลงไปเห็นบางอย่างวาววับ มันไม่ใช่เงาไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ศิริพรหยิบมันขึ้นมือสั่นขณะมอง เป็นสร้อยคอเก่าจี้รูปหัวใจสีเงิน ด้านหลังมีชื่อสลักน้องใหม่ชัดเจน ศิริพรใจสั่นน้องใหม่คือเด็กชาย เด็กที่หายไปทุกคนรู้จักชื่อเขา แต่สร้อยนี้ทำไมถึงอยู่ในโพรง ศิริพรหันมองเด็กหญิง หนูรู้จักสร้อยนี้ไหม เด็กหญิงชะงักดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัว มันของเขาเขาให้หนูดูในฝัน ศิริพรรู้สึกหนาวความจริงพลิกผัน เด็กหญิงนี้มีส่วนเกี่ยวข้องมากกว่าคิด หนูรู้เรื่องนี้มานานแค่ไหน ศิริพรถาม เด็กหญิงหลบตาน้ำตาไหลอีกครั้ง หนูกลัวหนูไม่กล้าบอกใคร ศิริพรคุกเข่ามองตาเด็กด้วยความจริงจัง บอกครูมา หนูเห็นอะไรในฝัน เด็กหญิงสูดลมหายใจเสียงสั่นขณะเล่า เขาไม่ตายแต่เขาถูกขังไว้ ครูใหญ่ทำเขารู้ทุกอย่าง ศิริพรใจเต้นแรงความจริงช็อกเกินคาด ครูใหญ่ไม่ได้แค่รู้เขาคือผู้ลงมือ แต่ทำไมทำเพื่ออะไรกันแน่ ศิริพรนึกถึงสมุดคำว่าพิธีผุดขึ้น มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุเป็นการวางแผน เธอหันไปที่อาคารมองหน้าต่างมืดมิด แสงวาบจากชั้นบนดึงความสนใจเธอ หนูอยู่ตรงนี้ครูจะไปดู เด็กหญิงพยักหน้ามือกำสร้อยแน่น ศิริพรวิ่งไปฝ่าเม็ดฝนที่หนักขึ้น ประตูโรงเรียนเปิดค้างลมพัดใบไม้ปลิว โถงทางเดินมืดกลิ่นชื้นอบอวลรอบตัว สปิริหยิบไม้เก่าจากมุมบันได เธอเดินขึ้นชั้นบนขั้นบันไดลั่นเอียด แสงวาบนั้นมาจากห้องเก็บของเก่า ศิริพรผลักประตูเสียงบานพับดังแหลม ห้องเต็มไปด้วยฝุ่นกลิ่นผ้าเก่าคละคลุ้ง บนโต๊ะไม้เก่ามีเทียนจุดสว่าง ข้างๆมีรูปถ่ายเด็กชายยิ้มสดใส ศิริพรหยิบรูปมองด้วยความสยอง มันคือน้องใหม่เด็กชายที่หายไป แต่ด้านหลังรูปมีข้อความเขียนไว้ เพื่อโรงเรียนเพื่อปกป้องทุกคน ศิริพรสับสนความจริงยิ่งซับซ้อน ครูใหญ่เสียสละเด็กเพื่ออะไรกัน เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากด้านหลัง หันขวับไปเจอเงาคนยืนนิ่ง มันไม่ใช่ครูใหญ่แต่เป็นคนอื่น ชายชราในชุดเก่ามองเธอด้วยตาเศร้า เธอไม่ควรรู้ มันอันตรายเกินไป ศิริพรถอยหลังมือกำไม้แน่น คุณเป็นใครรู้เรื่องนี้มากแค่ไหน ชายชราหัวเราะเสียงแหบแห้งน่าสะพรึง ฉันคือผู้เริ่มต้นทุกอย่างเริ่มจากฉัน ศิริพรใจสั่นความลับยิ่งใหญ่กว่าคิด โรงเรียนนี้ซ่อนอะไรมากกว่าที่เห็น ชายชรายื่นมือราวกับเชื้อเชิญ ลงมานี่ ฉันจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง ศิริพรส่ายหน้าถอยไปที่ประตู ฝนตกหนักขึ้นเสียงดังก้องในหู เธอวิ่งลงบันไดขาแทบทรุดจากความกลัว เด็กหญิงรออยู่มองครูด้วยความหวัง ครูเห็นอะไร มันคืออะไรกัน ศิริพรหอบหายใจมองไปที่อาคาร มันไม่จบแค่นี้ยังมีคนรู้ความจริง ทั้งสองจับมือฝ่าฝนสู่ความมืด ความลับของโรงเรียนยังรอการเปิดเผย ชายชราผู้ลึกลับเขาคือกุญแจสำคัญ ศิริพรสาบานเธอจะขุดความจริงต่อ ไม่ว่าเงาจะตามมาเธอจะไม่ยอมแพ้